โอเคนะครับทุกคนตอนนี้เวลาเริ่มแล้วไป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 ทุกคนอย่าซื้ออะไรนะซื้อแต่ถ่านนะครับ
เติมถ่านเต็มแล้วเติมถ่านเต็มแล้ว
โอเคโอเค
และตอนนี้นะครับผมจะให้ทุกคนทำการรวบรวมถ่านมาอยู่ที่เดียวกันตรงกลางนี้นะครับและตอนนี้เราต้องรวบรวมถ่านให้ได้สิบห้าก้อนนะครับ
สิบสิบเอ็ดสิบสองหายไปไหนสามก้อน
ตอนนี้เกิดปัญหานะครับถ่านหายไปทั้งหมดสามก้อนนะครับ
มันจะไม่ถึงนะพี่บอกก่อนมันมีสิบเอ็ดก้อนไปไปเลยครับผมทุกคนคือตอนนี้เราจะไม่ทำอะไรครับเราจะไปรัวๆครับเพื่อให้เกมนี้มันเร็วขึ้นนะครับเราจะไม่แวะไม่จอดอะไรทั้งนั้นนะครับแล้วก็นะครับใครที่ตกเราจะทิ้งทันทีนะครับ
ไปก่อน ไปก่อนไหม มีคน จะมีคนตกไปเยี่ยมพี่
ไม่เป็นไรทิ้งครับต้องทิ้งครับผม
และเวลาตอนนี้นะครับผ่านไปแล้วสามนาทีนะครับ
ตกเท่ากับจบนะอยากตกนะครับเฮ้ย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 ขุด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 ออกไปขุดเร็ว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 จะหาไม่พอเร็วเร็วเร็ว
ทุกคนครับและตอนนี้เราดูเหมือนว่าเราจะเจอถ่านนะครับ
คำแล้วคำแล้วน้องเร็วเร็วเร็ว
แต่ตอนนี้ไม่ได้ไป
และตอนนี้เหมือนว่าคืนนี้จะเป็นคืนฟ้าผ่านะครับทุกคน
ไม่ได้ไปเลย
ใครตกอดนะไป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 ตอนนี้เหลือกี่คนครับ
สี่สี่
สี่แสดงว่าตกไปหนึ่ง
และตอนนี้นะครับเวลาก็ได้ผ่านไปแล้วสี่นาทีและดูเหมือนว่าด้านหน้าของเราตอนนี้จะเป็นฐาน สองหมื่น เมตรนะครับ
มีใครร่วงไหมน่ะ
ไม่รู้ครับผม
ทุกคนครับตอนนี้เหมือนผมจะเจอปราสาทนะครับเอาจริงนะผมอยากแวะแต่ผมแวะไม่ได้เพราะเราต้องทำเวลาให้เร็วที่สุดนะครับ
โอ้โห
โอ้จะตกจะตก
ตกก็จบนะครับน้อง <laughs> ตกก็จบแล้วครับผมทิ้งนะครับทุกคนผมบอกก่อนตอนนี้ครับผ่านไปแล้วหกนาทีนะครับผมทุกคนโอ้โหเร็วมากนะครับเฮ้ยเฮ้ยคาร์บอยคาร์บอยเกือบ
มีคาวบอย
ใครตายทิ้งนะครับโอเคเราน่าจะไปถึงนู่นได้แล้วรีบเติมถ่านกันเร็วๆนะฮะที่จอด
โอเคนะครับตอนนี้ผมจะใช้แผนที่ว่าถ้าผมจอดให้ทุกคนเตรียมถ่านมาใส่เลยนะครับมันจะได้ไม่เสียเวลากันนะครับ
ไปเลยเตรียมตัวครับผมตอนนี้ผ่านไปแล้วแบบเจ็ดนาทีห้าสิบวินะครับทุกคนโอ้โหตอนนี้เราใช้เวลาไปนานมากครับ
หลังจากนั้นผมก็ได้ใช้เวลาขับรถไฟมายาวๆนะครับผมขอเร่งสปีดคลิปนะครับตอนนี้
สองหมื่นห้าพันเมตรแล้วทุกคนเร็วมากผ่านไปแล้วเก้านาทีครับตอนนี้ทุกคนเร็วมาก
เมื่อกี้เพิ่งแปดนาทีไปเองนะครับเนี่ย
จะเข้าสู่สามหมื่นเมตรแล้วนะครับทุกคนพร้อมยัง
นั่นก็ไวไป
และตอนนี้นะครับผมก็ได้ขับรถไฟมาถึง สามหมื่น เมตรแล้วนะครับแต่เดี๋ยวนะก่อนจะไปดูต่อผมขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งติดตามได้ไหมครับ
จอดจอดจอดท้องท้องใครใครมีพวกทองทองทอง
กดสวิตช์
ทุกคนครับตอนนี้ผมได้วางแผนใหม่แล้วนะครับผมว่าเราจะขุดทองไปซื้อสังกะสีมาบังหน้าต่างนะครับเพราะตอนนี้นะครับเลือดเราใกล้จะหมดกันแล้วนะครับผมว่ายังไงเราก็ไม่รอดแน่ถ้าเราไม่ซื้อสังกะสี
เอาไปใส่เลยสองอันพอพอพอไป
ทุกคนครับดูเหมือนด้านหน้าของเราตอนนี้จะมีฝูงโจรอยู่นะครับผมไม่รู้ว่าใครจะโดนยิงตายไหมครับเพราะเลือดของเราเหลือค่อนข้างที่จะน้อยกันเลย
อ้อ
อุ้ย
เออ
ล่วงสองเลยพี่
ไปเดี๋ยวผมเป็นวิญญาณช่วยพูดให้
ช่างมันครับ เราต้องไปเลย
ถึงแม้ว่าตอนนี้จะมีคนตกรถไฟไปแล้วสองคนนะครับแต่เราก็จำเป็นต้องทิ้งนะครับเพื่อให้คลิปนี้ได้ดำเนินต่อนะครับ
อยู่ข้างหลังแต่ไม่ตก
ตอนนี้สี่หมื่นเมตรแล้วครับทุกคนใช้เวลา
สองนาทีเป็นที่เรียบร้อยนะครับตอนนี้หลังจากนั้นผมก็ขับรถไฟไปเรื่อยๆอาจจะมีหมู่บ้านใหญ่ข้างทางแต่ผมก็ไม่แวะเพื่อเป็นการเซฟเวลาให้ดีที่สุดนะครับ
แลบวะ
ใช่นี่ไงพูดถึงเจอปั๊บเลย
เอาไหมเอาเอาเก็บเก็บทองมาให้เยอะที่สุด
เอา
หลังจากนั้นผมก็ได้แบ่งหน้าที่กันให้มังกรไปเก็บทองและผมไปเก็บเชื้อเพลิงมาใส่ในรถไฟนะครับ
ควรใช้เวลาประมาณสิบแปดนาทีเพื่อถึงหมู่บ้านหกหมื่นเมตรนะครับเติมเติมถ่านเติมถ่านไปไปกันเถอะจะได้ที่แปดหมื่นเมตรเลยไหมมันไม่น่าไหว มังกรเหลือเงินอยู่ปะ
เหลือสี่ร้อยได้
งั้นเดี๋ยวเอาสี่ร้อยเนี่ยไปซื้อน้ำมันงูแล้วแบ่งกันไหม
หลังจากนั้นผมก็ได้วางแผนใช้เงินทั้งหมดไปซื้อน้ำมันงูกันนะครับและตอนนี้ผมก็ได้เดินทางมาถึงป้อม เจ็ดหมื่น เมตรนะครับแล้วก็เราอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงแผนนิดนึงนะครับ
ไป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 เอาเอามาชุบเอา
มีมี
ซื้อซื้อน้ำมันงูกับอันนี้มาชุบเร็วๆที่บ้านแผลอันเดียวพอ
หลังจากนั้นผมก็ได้ซื้อสังกะสีมาเพิ่มแปะหน้าต่างนะครับแล้วเราก็เงินที่เหลือมาซื้อผ้าพันแผลหนึ่งอันมาชุบเพื่อให้เกิดมาใหม่อีกครั้งนะครับและตอนนี้นะครับเรามีสมาชิกบนรถไฟทั้งหมดสามคนแล้วนะครับ
เก็บต่อไปกันแปดหมื่นเมตรใช้เวลาไปยี่สิบสองนาทีอ่ะทุกคนว่าจะทันไหม
โหทุกคนผมว่าเราเสียเวลาไปมากกับการแวะข้างทางเก็บของแล้วผมก็ไม่รู้ว่าผมจบเกมเวลานี้มันจะเร็วสุดสำหรับทุกคนไหมนะครับแต่ว่าผมทุ่มเทสุดเลยครับคลิปนี้
เตรียมตัว three two one go ไป ไปจิบละ
พี่
โอเคครับจบคลิป